ในหมู่บ้านเล็กๆ ห่างไกลที่ซ่อนตัวอยู่ในลึกเข้าไปในป่าที่ปกคลุมไปด้วยหมอก เด็กสาวชื่อเอลิซาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พ่อแม่ของเธอโศกเศร้าและสิ้นหวัง ค้นหาเธออย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พวกเขาหวีผ่านใบไม้ที่หนาทึบ โคมไฟของพวกเขาทอดเงาริบหรี่ลำต้นของต้นไม้ที่มีปม แต่สิ่งที่พวกเขาพบมีเพียงตุ๊กตาโบราณที่แปลกประหลาดที่ถูกทิ้งไว้ริมที่โลงใต้แสงจันทร์ ตุ๊กตาตัวนี้ไม่เหมือนตุ๊กตาตัวไหนที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อน ใบหน้าของตุ๊กตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และดวงตาของมันดูเหมือนจะติดตามพวกเขาไป เมื่อวันเวลากลายเป็นสัปดาห์ เหตุการณ์แปลกๆ ก็รบกวนพ่อแม่ผู้โศกเศร้า วัตถุต่างๆ เคลื่อนที่ไปด้วยตัวเอง เสียงกระซิบดังก้องไปทั่วบ้านที่ว่างเปล่า และลมก็พัดพาท่วงทำนองอันน่าขนลุก พวกเขาตระหนักได้ว่าวิญญาณของเอลิซาติดอยู่ในตุ๊กตา ซึ่งเป็นคำสาปที่ตกอยู่กับเธอด้วยความมุ่งร้ายที่ไม่รู้จัก ด้วยความสิ้นหวังที่จะปล่อยลูกสาวของพวกเขา พ่อแม่จึงขอความช่วยเหลือจากหญิงชราที่ลึกลับที่อาศัยอยู่บริเวณชานเมือง เธอเปิดเผยว่าตุ๊กตาตัวนี้ถูกสร้างขึ้นโดยแม่มดผู้สันโดษเมื่อหลายศตวรรษก่อน การหายตัวไปของเอลิซาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เธอสะดุดกับสถานที่ที่ประกอบพิธีกรรมโบราณ และเรียกคำสาปโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้วิญญาณของเธอผูกพันอยู่กับตุ๊กตา และมีเพียงการถอดรหัส สัญลักษณ์ที่เป็นความลับของแม่มดเท่านั้น ที่พวกเขาหวังที่จะทำลายคำสาปได้ เมื่อพวกเขาเจาะลึกเข้าไปในอดีตของแม่มด พวกเขาก็ได้ค้นพบเรื่องราวความรักที่น่าเศร้า การทรยศ และสัญญากับพลังแห่งความมืด ตุ๊กตากลายเป็นคนมุ่งร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ และกระซิบความลับที่ทำให้พ่อแม่เป็นบ้า พายุรวมตัวกันเหนือศีรษะ สายฟ้าฟาดผ่านต้นไม้โบราณ เอลดริก นักรบเวทมนต์พเนจร มาถึงหมู่บ้านมิสวูด โดยถูกความวุ่นวาย เขาเสนอความช่วยเหลือ แต่พ่อแม่ต้องตัดสินใจจะเชื่อใจเขาหรือเผชิญกับคำสาปเพียงลำพัง เอลดริกและผู้ปกครองเดินทางไปยังใจกลางป่า ที่ซึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ของแม่มด ที่นั่นพวกเขาเผชิญหน้ากับวิญญาณ ไขปริศนา และเผชิญกับความกลัวที่ลึกที่สุด ดาบของเอลดริกสะท้อนกับแก่นแท้ที่ติดอยู่ของเอลิซา ขณะที่เมฆพายุรวมตัวกัน พวกเขาก็ทำพิธีกรรมโดยเสี่ยงทุกอย่าง เพื่อนำวิญญาณของเอลิซากลับมารวมตัวกับร่างกายของเธอ แต่ความโกรธเกรี้ยวของแม่มดนั้นรุนแรง และเส้นแบ่งระหว่างความรอดและความสาปแช่งก็พร่ามัว โปรดจำไว้ว่าในมุมที่มืดมนที่สุดของมิสวูด ความลับถูกฝังอยู่ และขอบเขตระหว่างชีวิตและความตายนั้นบางเฉียบ ดวงตาของตุ๊กตาผีมีทั้งความโกรธ ความโศกเศร้าและอันตราย ข้อพิสูจน์ถึงพลังเวทมนต์โบราณ และความพยายามที่พ่อแม่จะพยายามช่วยเหลือลูกของพวกเขา